สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Movie Guru รายการเพื่อคนรักหนังเหมือนเราสองคนครับชายเพราะเราสองคนนั้นจะมาช่วยคุณดูหนังเก่งขึ้นครับ และนี่คือช่วง Movie Guru Focus ของเรา Focus ของเราวันนี้กับหนังเรื่องนี้ครับ Red One Red One เนี่ยเป็นหนังที่เขาบอกว่าเหมาะสมสำหรับเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ที่รับลมหนาว รับ festive นั่นก็คือเทศกาลคริสต์มาสนั่นเอง ซึ่งเป็นประเพณีไม่ว่าจะเป็นประเทศไทยหรือทุกๆประเทศทั่วโลก เตรียมแผนการในการตกแต่งอาคารสถานที่บ้านช่อง ให้เกิดบรรยากาศที่เรียกว่าสนุกสนานสไตล์คริสต์มาสครับ
มาอยู่กับ Movie Guru Focus ของเรานะครับ พร้อมกับตัวอย่างภาพยนตร์เรื่องที่ 2 ของเราในวันนี้นะครับ นั่นก็คือภาพยนตร์เรื่อง Enpresso นั่นเองครับปณิธานหวานน้อยครับ เป็นชื่อไทยนะครับ กับภาพยนตร์เรื่องแรกจากค่ายหนังน้องใหม่ Dragon Film นั่นเองนะครับกำกับการแสดงนะครับ โดยพี่เพชรหรือว่าเสนาเพชร พุทธิพงศ์พรหมสาขาณสกลนครนะครับผู้กำกับจากสิ่งเล็ก ๆ ที่เรียกว่ารัก ซึ่งหลายๆคนก็น่าจะรู้จักกันดีนะครับ เพราะว่าเป็นภาพยนตร์รักสุดน่ารักกวาดรายได้กวาดรางวัลมามากมายเลยทีเดียวครับ
ใช่ครับ และนี่คือช่วง Movie Guru Spotlight ของเรา Spotlight ของเรายังคงส่องไปที่ Joker Folie à Deux นั่นเองครับเขาบอกว่าหนังเรื่องนี้เขาพยายามทำโจทย์ให้แฟนๆ รู้สึกรู้จัก Arthur Fleck มากขึ้น แต่ในเวลาเดียวกันทิศทางสุดท้ายที่หนังเรื่องนี้ออกมา คือการดึงเอา Arthur ออกมาจากความเป็นโจ๊กเกอร์ผู้กำกับเนี่ยก็พยายามให้เราเห็นถึงความขัดแย้งที่อยู่ในจิตใจของ Arthur Fleck
แน่นอนนะครับสำหรับเรื่องราวของอาร์เธอร์อย่างที่พี่เฮนรี่บอกไปนะครับมันเป็นความโหดร้ายที่เขาต้องเผชิญกับโลก ซึ่งเขาอาจจะต้องหาวิธีในการที่จะปกป้องตัวเองด้วยการสร้าง character ขึ้นมาอีกโลกหนึ่งก็คือเป็นโลกของโจ๊กเกอร์นั่นเองนะครับซึ่งมันก็เลยกลายเป็นเรื่องราวที่น่าค้นหาของผู้ชายคนหนึ่งที่เหมือนกับจะมี
ครับ ครับผม
2 โลกในเวลาเดียวกันนั่นเองนะครับส่วนลีนะครับก็เป็นอีกตัวละครหนึ่งซึ่งเลดี้กาก้าเนี่ยเขาตั้งการที่จะสร้างขึ้นมาใหม่เลยให้เข้าไปอยู่ในโลกของทอดฟิลิปกับวาคินฟินิกเขาสร้างเอาไว้อย่างสมบูรณ์แล้ว
ครับ
แต่ว่าที่สำคัญเลยเธออยากจะให้ตัวละครของลีเนี่ยมีความสมจริงและเป็นมนุษย์มากที่สุดนั่นเองครับ
คุณผู้ชมครับชายครับอย่างที่เราเกริ่นไว้ตอนเปิดรายการว่า Red One เนี่ยคือหนังที่ถือว่าเหมาะกับเทศกาลเหมาะกับทุกคนในครอบครัว ตอนนี้เรามีคลิปพิเศษในหนังมาฝากเพื่อเป็นการย้ำเตือนให้กับผู้ชมว่าอ่ะหนังเรื่องนี้เหมาะสำหรับทุกคนในครอบครัวนะ
ถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วนะครับ เรามาชมความน่าสนใจของภาพยนตร์เรื่อง Red One กันต่อเลยนะครับ ในช่วง Movie Guru Spotlight ของเราครับ
I need eyes on Red now!
Mailroom negative. Study negative.
Mistletoe hydroponics negative.
He's not in the gallery.
Logistics, negative. Anteroom, negative.
Candy cane packaging, negative.
Nursery, negative.
A7, negative. Boxing room, negative. Library, negative. Study, negative.
Nick! Nick! Breach!
We have a breach!
Now,
Here, go. Let's get it up on the screen.
Code green, code green! Full lockdown! Armored Snowcat heading north.
Copy that. Locating.
Who has eyes? Just turn right on Pine. Copy. Containment barrier 5 going up.
Street Unit 6, deploy.
Box him in!